ก็กลับสวัสดีว่าเราเล่น ก็แพ้ไป3 ครั้งแล้ว เอ้า ไปเลย ก็เดี๋ยวเล่นกันดูเนาะ คนที่เล่นเทพเขาก็จะได้มาเป็นปีมั้ง จะขึ้นเป็นปีไป แต่เดี๋ยวคุณตายเนี่ย นัดเดียวตายอ่ะ เขา คน เทพเขาจะไม่ใช้ เยอะ โอเค กับ นี่ โอเคกัน เร็วอ่ะ เร็วอ่ะ แตกแล้วเร็ว อะไรวะเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยทำไมยิงมันแล้วมันจะไม่ตายเลยที สกิล พาไปแล้วเธอคนเทพเขาไม่ใช่สกิลครับ ใช่ ใช่ไหม เฮ้ยยา เฮ้ยไม่ใช่ทำไมยายังไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยโกงนะ